รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนจะทำให้ดีจะทำให้เด่นจะทำให้คนเห็นคุณค่าของหมอนวดแผนไทยผู้อำนวยการวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยว่าอย่างนั้นนะ <laughs> จะบอกให้
ขณะนี้วงการแพทย์แผนไทยกำลัง
ดัง
จะบีบจะนวดเชิญหมอตรวจให้ถึงใจ
ใหม่ล่าสุดคือ
วิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทย
ผู้อำนวยการวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยป้ายแดงคนแรกเปิดเผยถึงนโยบายที่จะทำให้กับวงการนวดแผนไทยอย่างจริงจังในวันที่มีการเปิดวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทย
หัวคนเรานี่มีกี่หัว หัวคนเรานี่มีเก้าหัว
การนวดไทยเรามองว่าเป็นสีเทาเนาะพอมาวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยตั้งขึ้นมาเราก็จะยกระดับนะคะหมอนวดหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงให้ได้มาตรฐานแล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศแล้วเราก็จะสร้างโมเดลโรงเรียนสถานที่การเรียนการสอนการนวดให้ถูกต้องได้มาตรฐาน
อันดับแรกคือคุณภาพของการนวดแผนไทย
หมอนวดพื้นบ้านนะคะที่อยู่ตามบ้านแล้วก็ท่านมีความรู้มีภูมิปัญญาเราจะต้องสืบสานประเพณีเรื่องของการนวดนี้แล้วเราก็ต้องเอาหมอนวดของเราเนี่ยค่ะไปต่อยอดแล้วก็ไปถอดบทเรียนของท่านมาแล้วก็เอาท่านมาเป็นครูนะคะเป็นครูบาอาจารย์เพื่อจะได้สอนลูกศิษย์จากท่านหนึ่งคนก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆการนวดของท่านก็จะไม่ได้สูญเปล่า
อันดับต่อไปคือมาตรฐานการนวดของหมอนวดไทยที่วันนี้ดังไกลไปทั่วโลก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่ใจฉันนี่
วันนี้ท่านผอ.ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเรียกว่าป้ายแดง
ใช่ค่ะ
หมอนวดไทยที่มีคุณภาพมาตรฐานจะต้องอยู่คู่
ประเทศไทย
นี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาจากใจของ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทย
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขภายหลังเปิดงานแล้วก็ล้มตัวลงนอนให้หมอนวดนวดเลยเพราะต้องการพิสูจน์ฝีมือหมอ
วันนี้กรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกตกผลึกแล้วเราจะเดินทิศทางทำให้มีหมอนวดเฉพาะทางแพทย์แผนไทยเนี่ยก็มีเฉพาะทางตรงนี้ได้รับความสนใจอย่างมากกับชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยสถานทูตอย่างซาอุโอมานเขาประสานงานมาว่าเขาจะได้หมอนวดเฉพาะทางนี้ไปทำงานในประเทศของได้เมื่อไหร่
สำคัญสุดๆคือนี่เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่คนทั่วโลกรู้จักแถมทำเงินหมุนเวียนได้ปีละไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทและทำให้คนมีงานทำกว่าแสนคน
โอ้
ยหัวใจผมปวด เหมือนโดนนวดปวดเสียจนอกตรม
วิทยาลัยที่เราเปิดกันวันนี้เนี่ย ก็จะทำให้เฉพาะทางเหล่านั้นเนี่ยมี certificate หรือมีใบรับรอง เฉพาะตัวของเขาเหล่านั้นเห็นตัวเลขคนที่ขึ้นทะเบียนเป็นหมอนวดที่กรมสบสมีจำนวนถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน เศษเป็นหน่วยงานของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
นวดไทยต้องก้าวหน้าด้วยฝีมือข้าวิทยาลัย
การนวดไทยแห่งประเทศไทย
<laughs> แต่แต่แต่สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าของดีที่เรามีมาแต่โบราณโบราณวันนี้รัฐบาลเห็นและให้ความสำคัญชัดเจนแล้วขอรับผอ.เป็นคนขอนแก่น
แมน
<laughs> ก็จะทำให้วิทยาลัยนี้มีชื่อเสียงมีคุณภาพโด่งดังใช่ไหมครับ ขอให้การนวดแผนไทยจงเจริญประเทศไทยจง
เจริญ
สุขภาพดีโอ้น้องพี่ต้องทำอย่าปล่อยให้โรคภัยขยำเราต้องทำทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิตโรคภัยสามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในวงการนวดไทยคงจะดีใจเมื่อเรามีไฟส่องทางสว่างให้เดินกันแล้วเด้อ <laughs> สิบอกให้สามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง